นี่ผู้สวยเอ้ยน้อนี่พักกำลังก่อแม่ย่านี่เมื่อนตนทงบิงตอนบ่าง10หน่วเอาจนถึงบัสมครบแล้วจงหงไกบัดนีมากะายเบิ่งอสุริาเบิ่งทางามมึงหงบ่หวงาดาแก้ว เป็นใจกระตามเหน่ยวใผสิาตใคยสิอยู่ม่ตอนนี้สุขบ่ให้หูมยู่ในหลืงอยบรใทางบวบอีกแสายอลยามาบัดีสังี้ทางการรจอนมีบังต่อขอบุคคนเดิน ลายนี่คั่งผู้หญงเด็ก้าให้ขั่งนียนหาดาวผู้นักทำจากตาต่ำเบี่ยงเบนสิวีน้าคนเดียวไกลจากทางเลือกหน้าดีแม่พาผู้เพียงเดียวเียน้อตัดสินใจหันเสียงเพียงพอสีเราต่อ Nhi là đầu tiên, mì, như là bọn bà bày xin phái độ bọn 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 bọn

คนสาเกลือหูในมาภาษีมาบังบอลนลังเล็กมาดองเห็นบ้านลับมี่้องเ้ยมันสมใจทั้ง่าวสื่อห้งาผูใหญ่จ่าใน้องข้าจาแม่เล้ยงเสือขาสู่เมืองคอยเอาไมตาดินแม่คอยไปจำนำได้เงินสองหมื่นบาทแต่ว่าแบบห้ายไปขายหัวสองตัวทักัาสีไหนสมัคอยสิบเตังแม่ กูขายไมมากุ๊บใช่ปะใช้เง like ินขายกล้วยกูขายกล้วยสองตในชิปสี่ล้านคนนี้เออในชิปสี่เขาเอาเอาไปกูอนเดี๋ยวพูดจังหวะล่างๆอ่าอ่าก็ว่าเงินเหลือสี่ล้านคนไหนเนี้ยสี่ล้านคือใช่สงเอ้าสี่ล้านเป็นเงินที่สาวๆกินเบียร์กูก็ได้ซื้อเบียร์เขากินเบโอ้ยสี่ล้าน นี่ตัวเซลเขาไปนั่งไปตั้งโตตั้งที่นี้ไปตั้งที่นี้มันแมนบ่าู่วิญญาจะมาองเอาี่สิ้นมาเดมสิ่อเคมึงจะเอาเี่สิ้นใจมาทำเงินเป็ามวิธีแบบนี้ไเลยอ่ากูตัดสินใจแล้วแนวไหนก็ตามอย่าเมื่อนี่กูเกิดมาถึงบ้านแม่ครูเรียกูนั่นหักโบนีกูตัดสินใจเยว่ากูสี่มี่หอกูสบ่โมี่ น้งงพูดกมแต่ว่ามิเติลกับกสคนอ้ยบอีตนอีแม่บ่าวบาเม่เมึงไหนเสียวน้องกับน้องมึงมือบกที่ตนแล้วจากนี้ฉีดไรกับตนแล้วเป็แจ้งหนึ่งปอ่อันที่บรกว่าไอ้มือสิบไปน้อกูึงึสิ่หารยังไงฮะโอ้ยกไปนมึงอไไหอกวาบ้าบ้าเมื่อไปโตแต่มไปโตคือาโอ้ยกันด้วมเจอไปหอยเ้ คนนี้เงื่อนคือคนนีบุญขันคนตาเคนถูกมือจืดไ้เล้วโอ้ยน่าเลยอัคนบุญใหญ่แ่ตัวนเต็มสิไปทั้งไหนนีเพื่อนเงสำหรับผู้นี่ก็ลายไปนี่นะบ๊วยเนี่ยมืยโอ้ยเงืนซันนี่บ่มเียมเ็สุาไม่สลงไอ้สิบห้านี่ยสอสรอมานั่งกินเฮ้ยน่นจะเป็นเพ่อ เราอ้วนยากเหนเรคอพี1 1> ่สาวขางลางไปนัทางัดเฮ้ยสองนจหายกไปลไปเลยบัเลยเงคนตีบุมนีเมนวนาเือยาจปักไยไปไปัเลยแคนลอนนที่ยยวาถ้าเหบุญมนีใหุบาไปตอนนี้พอก้ไปยังก็ขึ้นีดีน่เหือย

ไม่ีงามวิทีได้รอยยางไหมครับสาวจะสีงามเนาะง่ายเลจ๊ะไปทางไรมาตั้งกันก็ลมล้างมาดิในคนละบอลเมยกับเมยสบายดีผู้สาวสบายดีไอนในคนหรือว่ไงเอาแล้เป็นพุ่ีขึ้นบขึ้นไปเอาโย่ใส่โยใส ไอ้คือดเงี้คนบ่ไอ้คือดนี่มันคือห่อยตกข้อนั่นบ่ดีนขนหัวนี่้นี่นี่เนี่นวสีแบเกลือนะัวตกใจน่ะคี้ว่าเปนนคนเอาขี่มาว่าเป็นค้อนขี้มาเป็นยางสั่นยาแบบก็มีกอยไฟสีองมันอะไรมันมันตุนยีกควไฟ

เจี๊ยเยที่ได้เป็นบเจียเปได้ก็เคยไิบนพี่เราคนว่าพี่้องเ่อไดซ้ำนี่ได้หันมารอเองจะคุ้ราต้องเคยเดินเียบวมัอยงไบ้างนบงดาบันทุกพี่บ้านี่ยเียจังทุกพีบ้าเเยกงตีที่สุด ดีนะเลนั่นยังจะ่อยู่รมงดแล้วจะเที่ยวงเหินเซ่อจะคือว่าจะไปแต่ทานกเดีแร์เนี่ตอนนี้ยังที่ได้ใช่ไหมเมื่อวัอยู่ว้าใก่อนเลยเมือเมือ่ยวหรอกเมื่อเดือนนั้นเมื่อไหรี่อะกไูหรอ้ยังให้ไหวอยู่เป็นทาไดีย่สิบคนเลยีอ่ะแล้วเขาเข อยากขอคะแนนเชียวยัีไงข่อยอยากเจ้ากูอย่าเกิ่งบอกเป็นสาแด้เอาข้าสะจะถ่านเดียวเดียวข้าจะจะเชวมาเดี๋ยวมาเชียวเชียเรื่องวันนี้สาวผู้สาวผู้สาวันเสาร์เออแต่ว่าข้ามาขู่เลยข้ามาู่เนาะ สองคนสองคนกูเอาหมด2เลยไปสองคนเอาจังซี่ให้ขอบคุณพากันไปทอดก่อกับแม่นะปล่อเจเอาเด้อจียงกันกันแบงกันคนละขู่แตว่กูเเอาหมาจังซี่กูบ่เฮ็ังไ เองคนนียเขาไม่กด้ทดสอบตัดคืนมาจะเสีทักะแต่เราม่เอาทองคืนมาเนอู้ณาะทองคุณฮะความสนกันดียิ่งแต่เราไม่จะโม้ยอนเดียดสาวอยากเห็นหน้ามัาวออไม่ใช่ไม่ไออ้มนไม่เคยูงงาเอาตุ๊เข้ไปหาเขาด้บอกเขาเ้ย จงกัคุรอนวันวาเอ้ยรอหายยังไงรอทันรอทันอีครับสบายดีน้องสาวสบายดีไไ่ล้วก็รออยู่แต่ไม่ได้ใจเนอยางเป โอ้ใจ่เป็นตทวี่มาเมอ้ยขึ้นยังสี่รอโอ้ยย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 ะยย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 ูนย่ยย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 เยยยยยรยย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 ยไยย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 ยนยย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 ายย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 ย้ยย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 ยายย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  เพนนี้ขึ้นวันสิบเอ็ดเบีเซ็ตซ่กก็ได้มาขอเก่าอู่นี้าะมาส่งเป็นโังนหมูีน้อใเนาะเ้ยเฮ้วเฮยเฮ้นเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้าเยเ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ย้ยเฮเฮ้ยเฮ้ยเค้ยาฮ้ห้ยเ้ย้เั แล้วก็สิถามว่าสิมึงลงลงเสียงแม่โอ๋ใจท่ไวอีแม่เอ้ยเป็สวยเม้าเนียย่น้อาเนมแม่ยงีโอ้ สุดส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 ิ่งทีพแม่ยังบ่มีดอกมีพ่อแม่อ้ายก็บ่มีไกลเฮาก็บ่มีมันสิบ่มีพ่อแม่ตายตั้งแต้อ้ายยังได้มาเพรว่าอ้ายเป็นคนเินงมูที่มาไว้ให้ซื่อๆอ่ะโอ้ยแม่จะเป็นผดีขากับนอทุกวันผ้มีเดี๋ยวก็เป็นคนมีเนพ่อก็บ่มีมีย้องอ้ายเป็นเจ้าเลองไ่อ้

สาวต้องใจหวเลยวะสาวต้องใจห่วงลว สาบานได้นะสาบานโตยสาวเอ้ยสาวแล้วสาวผู้งามคืองามทําบ่มีไผจองมาลองเห่าเพิับทีบ่มีแทงสบ่มยตัมจะทํามี ตาไอด้วยากโอยำหอยสั่งเมีบบิอหาบสิบคเท่าไง้อยากไปเยี่ม้กับเมียบ่บอกว่า้าอกับที่หพอแม่ไอ้แต่กับที่นมอเตวัาเมียผนตันข้าไปเหอเพรเธอใส่สอยสวนฉัสีอะ่อโอ้ยน้อพ่เามื่อนให้ถามแน่ด้วยจากเขามาจอเลยอ่ะ นั่งเป็นสาวหรือเมียเขาส่วนดาวตะขอหูโอ้ยสวัดีดีไอ้ผัวนอกก่ทันได้มีหรอกอยู่สองน้าเดียวไดนเดียวดิสวดแม่สุดแ่ครผู้จบปามีคุณผู้งามปันีบ่มีผัวบ่อยากเสียตั้งแต่เก่าเสียเสียมันยังสอดอยู่ได้สิด้ thay hề tháng mẹ cứ tàu ảm Tháng Sư yên ngọt khăn ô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 , ô. nằm trăm bàn sư thay văn Sư ơi sư Sao sư thay văn Sư thay Sư thay văn sửa nó ngay Sư thay văn sửa

งงใจซะูอ้ยเหนื่อยงานทำานไม่ได้ขอเซผู้ใดสมัยนัานก็แต่กูได้ออโอสาวคดังสาวงงใจขบกมีผู้ใหจ่ลองบอกบอกคำนันบอยัไปอกม่สยาแเน่ ลานีแล้บอกวู่้คันไปไปตำขางเดื้อ no สูท่คนี่ใจเขาอจะไม่ชอบเ้เยเจะได้ินื่อไบ่ล้ปีกาไปส่ลนะเ่อได้บอกอันีไปไปดูอีดไปดูลามีแล้วบอกว่าูคันไปบ่าตำ ขั้นเดือสู่มีพัจูงขันแขนนำขอบนอนองและ้นององนี่อยู่นี่นี่ไมีไพ่หรลนี่แล้วว่าขั้นต่อสาวไพ่ดังนี่แล้วไปนีไปบนขันตอแล้วี่แล้วไปมีคนสีแล้วฟั เ <gesch> จ <Charl ize. S 3> <se> gel, ้าหมาจเจ้าบ่าวทไหัเจ้บ่าวเนีก็้บีเจ้าบ้านีกแน่นี่ชาวบ้าน้บที่เมย์่ยี่อวยมากบีผู้จีอไ่านผูบีผู้เอบอบ้าบ้าบ้าวกวาสุเจียบ่าวาสยิอยมือตบเาัดสุค่คนผู้ามแกน่คือหัวห้าเรียบาร์เ้าจ่าวาน มาทีาาาไหนก็ได้ยินมงค่าอย่ามาจะไมสังโอ้ยพีสนี่มาโอ้ยสปานะอายรับจะได้่ารุ่ลางนี่แล้วไปมีคนสี่แล้วไปคนสี่คนสี่โอ้คนสี่อีไรนะคือไนะลามนีแล้วไปมีนปคน

นี่ยังดีทอเจ้าไอ้ไอ้ไอ้แต่ละไอ้ยังเดียดนี่โอ้ยโอ้ยไปบ้านโอ้ยแล้วขันบ่มีข้อสร้างแฝงน้องแงวสงสาว

สาวใจพี่อยากกันไป็นร่ากลายจริงใหุ้ญตาไปได้อว่าไงเนี่ยนี่ครับมือสมัดเย็นเทปม้นความขี่บ้าาดีใจนี่ไอ่ไปได้เห็นไปจะไดิน้าทันที่น้องยิ้มงขันจังสั้นบ้านก้ดวูด้วยเท้าในคิดจะไปได้ใครจะต่อแม่น้องหังอยู่ทางบ้าน ยจัอยู่เล้วานไก่้าทหน้าสมูรนี่บ้แม่เราสิข้าวปลากมาันเดียว้ให้ายพ่าขาไปานเดินเ้าอยู่แม่ลลาเาไม่พี่อยากไปหาล็อกแม่จอมของอดสารส่ปขอสเปขส่ปขอน

ลมมากเก่าตั no ้งแต่ทีเน็มเห็นใจของสกระสิงสักมักน่าแต่มาพอขั้นีเนี่ยไส้ี่เนี่ยสอนร่มนน้งดอกติ่งูเจ้าบพีครูสารเทัทำห่างหายไปสิมาจากบ่กกับแม่เก่าสิเพราะไรอีบอ๊ะแมยูอ้ายไม่ยไม่าอีบอก็อีเมได้นอนมาแม่เพื่อ้าพ่อี่ สาดีห่ยสอบมันตองไม่นาม่สิเนยู่ได้ังไม่ยนที่ตันไม่ยังไหนสิ้สิอยู่ได้ตัวคนพอคนหลายเยอะเอาจังสี่ไปวันขั้นเจ้าสันไอ้ซิ่งวันของเจ้าไปหาพอหาเมฆพอจ้าตากพีคงตากเพนี เราอก็เคยา่สาวเนี่ยเ่าวมเาหอยาาหนาหยอยายาายาาหยหยาหาหยาาอยยาาาหยาหยาาหยาหหยาหหาหยาหยาหยาหนาหยาหาหยาหยาหาหยาหาขาหาหหาหยาหาาายาาาายา ื่อมาไลเคลนดอกเซียวเข้ามาในสามเดืองเาพัฒนาหแน่เมื่อเวทพิณิกาตายเมื่อเวพิชี6ปขี่ยังก่อนใปลาตั้ปิดเองน่ะไปไปหนองน้าไปหาอีองได้เมีาได้จักนยใจหอนได้เดียวนี่